สวัสดีครับ ต้อนรับสู่ PODCAST HR Talk กับผมประคัลภ์ ปัณฑพลังกูรนะครับ วันนี้ประเด็นที่หยิบยกมาพูดคุยกันเนื่องจากมีคำถามนะฮะมาจากท่านผู้ฟังท่านหนึ่ง เขาเขียนรายละเอียดมาค่อนข้างเยอะนะครับ คือเขียนมาเล่าสรุปคร่าวๆได้ว่า ในช่วงเวลาที่ผ่านมาเนี่ยมีพนักงานของเขาเนี่ยนะฮะบางส่วนทำงานที่บ้าน บางส่วนยังคงต้องเข้าโรงงานเพื่อทำงาน ส่วนที่เข้าโรงงานเนี่ยก็จะมีคำถามมาทาง HR ว่าเนี่ยไอคนที่ทำงานที่บ้านเนี่ยนะมันสบายจริงๆนะฮะเราเองต้องเดินทางต้องเข้าโรงงานต้องผลิตงานต่างๆนานามากมาย พวกนั้นเนี่ยทำงานสบายเลยนะอยู่บ้านทำงานหรือเปล่าเราก็ไม่รู้ เพราะฉะนั้นสิ่งที่เขาเรียกร้องก็คือค่าตอบแทนควรจะต่างกันนะ เราถือว่าเราเหนื่อยนะที่ต้องเดินทางส่วนอีกกลุ่มนึงเนี่ยถือว่าไม่เหนื่อยเลย ซึ่งจริงๆแล้วถ้าประเด็นเรื่องของการเปรียบเทียบกันว่าใครเหนื่อยใครไม่เหนื่อยเนี่ยผมว่าอันนี้พูดกันยากเพราะว่ามันอยู่ที่มุมมองของแต่ละคน แต่สิ่งหนึ่งที่ HR ท่านนี้ถามมาก็คือช่วงนี้เราจำเป็นที่จะต้องแยกแยะเรื่องของค่าตอบแทนไม่ว่าจะเป็นค่าจ้างนะครับหรือไม่ก็ในกลุ่มของสวัสดิการให้มันแตกต่างกันระหว่างพนักงาน2กลุ่มหรือไม่ ท่านผู้ฟังคิดยังไงครับกับประเด็นนี้ จริงๆในช่วงเวลาแบบนี้ซึ่งเราถือว่ามันเป็นช่วงวิกฤตช่วงหนึ่งนะฮะในจังหวะสัก 2-3 เดือนตรงนี้นะฮะถ้ากรณีที่มันเป็นช่วงแบบนี้ครับผมต้องเรียนว่าเราน่าจะเป็นลักษณะของการช่วยเหลือกันมากกว่าคือตอนนี้ใครทำอะไรได้ ก็ควรจะทำงานของตัวเองให้ดีที่สุดสิ่งที่ HR ควรจะชี้แจงก็คือคงต้องทำความเข้าใจกับพนักงานทั้ง2กลุ่มว่าจริงๆแล้วคนที่ทำงานที่บ้านเองมันก็ไม่ได้สบายเท่าไหร่หรอกนะเพราะว่าก็ต้องมีงานให้ทำมีการส่งงานมีการตรวจสอบกันอยู่ตลอดเวลาจะดีอย่างเดียวก็คือไม่ต้องเดินทางออกมาแต่คนที่ทำงานที่โรงงานก็สบายขึ้นเพราะว่าคนจะน้อยลงแล้วก็ทำงานแล้วก็แยกแยะกะแยกแยะอะไรออกมาซึ่งทำให้ความเสี่ยงของเขาก็ลดลงซึ่งช่วงนี้ยังไม่อยากให้แตะในมุมของค่าตอบแทนหรือสวัสดิการแต่เป็นช่วงที่ HR จะทำการ พิจารณาแล้วก็ออกแบบระบบค่าตอบแทนสวัสดิการในจังหวะที่มันกลับ ฟื้นสู่สภาพปกติแล้วถ้าปกติแล้วยังมีบางส่วนที่ยังต้องทำงานที่บ้าน เราจะได้มาคุยกันตรงนี้อีกที ซึ่งจริงๆตรงนี้แหละฮะประเด็นเนี้ยที่ผมมองว่าถ้าอนาคต มีการเปลี่ยนแปลงเรื่องของวิธีการทำงานขึ้นมาจริงๆผมเชื่อว่ามันมีแน่ๆแล้วล่ะเพราะว่าหลายบริษัทที่เท่าที่ผมพูดคุยกับในกลุ่ม HR ที่รู้จักกันเนี่ยนะฮะก็เห็นหลายที่นะฮะผู้บริหารตัดสินใจที่จะยกเลิกเช่าออฟฟิศบางส่วนตัดบางส่วนทิ้งนะครับแล้วก็ให้ส่วนนี้กลับไปทำงานที่บ้านละ ก็คือเลิกเช่าไปเลยแล้วถามว่าแล้วถ้าเปิดกลับมาใหม่ เหตุการณ์มันดีขึ้นล่ะ กลุ่มนี้ต้องไปหาเช่าออฟฟิศใหม่ไหม ผู้บริหารตอบว่าไม่ ก็คือให้เข้ามาประชุมบางส่วน แล้วก็สลับกันเข้าออกระหว่างออฟฟิศสำนักงานใหญ่เดิมที่มีอยู่ ซึ่งมันก็เป็นการลดค่าใช้จ่ายในมุมของค่าเช่าพื้นที่สำนักงานลงนะครับ แต่พนักงานเองก็จะมีสภาพการทำงานที่มีส่วนหนึ่งทำงานที่บ้านนะครับ ช่วงเวลาหนึ่งอีกช่วงเวลาหนึ่งเข้าออฟฟิศ มันก็จะแตกต่างกับอีกกลุ่มหนึ่งซึ่งเข้าโรงงานผลิตทุกวัน 6 วันต่อสัปดาห์ ซึ่งตรงนี้แหละเราจะต้องมาพิจารณาละโครงสร้างเงินเดือนเปลี่ยนไหมนะครับ หรือถ้าโครงสร้างเงินเดือนมันตอบโจทย์เรื่องของค่างาน เพราะฉะนั้นค่างานมันก็อยู่บนพื้นฐานการทำงานด้วยตัวหน้าที่และความรับผิดชอบอยู่แล้ว เรื่องสถานที่ทำงานไม่ได้เกี่ยวกันเนี่ย เพราะฉะนั้นโครงสร้างเงินเดือนอาจจะไม่เปลี่ยนก็ได้ แต่จะไปเพิ่มในมุมของค่าตอบแทนตัวอื่นเข้าไป นะอาจจะเป็นค่าตอบแทนในมุมของการเข้าทำงาน ค่าเดินทางที่มันมีความแตกต่างกันระหว่างสภาพการทำงาน2ส่วน คือส่วนหนึ่งอยู่บ้าน ส่วนหนึ่งอยู่ที่โรงงาน แล้วก็ที่สำคัญอีกอันหนึ่งคือเรื่องของสวัสดิการ ผมเชื่อว่าอนาคตเนี่ยนะฮะ สวัสดิการในมุมที่จะทำให้แตกต่างกันเนี่ยมันมีแน่ๆ หลายองค์กรก็เล็งแล้วว่าคงน่าจะต้องทำเรื่องของ flexible benefit กันมากขึ้นละ โดยที่ให้พนักงานเลือกเลยครับ เรามีชุดสวัสดิการอยู่ประมาณนี้แหละ ถ้าคุณอยู่บ้านทำงาน คุณไม่ได้ใช้อะไร คุณก็ไม่ต้องเลือกสิ่งเหล่านั้น ถ้าคุณต้องเดินทางมาทำงานที่บริษัทมาที่โรงงาน เป็นหลัก เพราะฉะนั้นบางตัวคุณไม่ได้ใช้ คุณก็ไม่ต้องไปเลือกสิ่งเหล่านั้น สิ่งตรงนี้ระบบแบบนี้น่าจะทำให้เกิดความยืดหยุ่น แล้วก็ตอบโจทย์พนักงานที่ต้องอยู่ในสภาพการทำงานที่มีความแตกต่างกันมากขึ้น ก็คือบริษัทดีไซน์ไว้เลยทั้งหมด แล้วเปิดช่องให้พนักงานเลือก ว่าค่าตอบแทนที่ตัวเองสนใจเนี่ย โดยที่สิทธิ์ของตัวเองนะอยู่ในประมาณเท่านี้บาทต่อปีเนี่ย คุณไปเลือกมาก็ได้ แล้วก็ประกอบกันออกมาให้ไม่เกินสิทธิ์ที่ตัวเองได้รับตามระดับงานหรือตามเรื่องของเลเวลตำแหน่งงานในบริษัทเราเอง อันนี้ก็น่าจะเป็นประเด็นในแง่ของค่าตอบแทนและสวัสดิการที่มันอาจจะมีความแตกต่างกันอยู่นะครับ ในอนาคตที่มันจะเกิดขึ้นได้ แต่อีกประเด็นหนึ่งที่ผมว่ามันขาดไม่ได้เลยก็คือเรื่องของตัว recognition ในระบบเรื่องของค่าตอบแทนเนี่ยมันถูกแยกเป็น2อย่างนะครับ ก็คืออย่างแรกเราเรียกว่าค่าตอบแทนที่เป็นตัวเงิน นะหรือว่าสิ่งของที่ตอบแทน อีกแบบหนึ่ง ก็คือค่าตอบแทนที่ไม่ใช่ตัวเงิน ซึ่งฝรั่งหรือว่าภาษาอังกฤษเขาชอบใช้คำว่า recognition recognition ก็คือการที่ทำให้พนักงานในทีมรู้สึกว่าเขามีส่วนนะฮะเขามีความสำคัญ เขามีเรียกว่า meaning อะฮะมีความหมายในการทำงานให้กับองค์กรให้กับงานของเขาให้กับหน่วยงานของเขา ซึ่งจุดเนี้ยผมว่าจะต้องเอามาผสมผสานกันมากขึ้นล่ะ ในอดีตเราอาจจะมองในมุมของค่าตอบแทนที่เป็นตัวเงินที่จับต้องได้มากไปหน่อย แต่พอพ้นวิกฤตครั้งนี้ไปเนี่ยผมมองว่า Manager หรือแม้กระทั่ง Leader ขององค์กรจะต้องหยิบเอา recognition ซึ่งเป็นระบบค่าตอบแทนแบบไม่เป็นตัวเงินเนี่ยอาศัยความรู้สึกต่อความรู้สึกเนี่ยนะฮะระหว่างนายกับลูกน้องผมว่าอันนี้น่าจะมีบทบาทสำคัญมากขึ้นกว่าเดิม เพราะว่าในช่วงที่ผ่านมาที่คนทำงานที่บ้านนะผมรับรู้ได้เลยว่าถ้าใครที่เป็น manager ที่ดีเนี่ยส่งต่อในมุมของ recognition ได้ดีมันกระตุ้น motivation หรือกระตุ้นเรื่องของการสร้างแรงจูงใจให้กับทีมงานของตัวเองได้ค่อนข้างเยอะทีเดียวเพราะอะไรเพราะเงินก็ยังคงได้อยู่นะฮะบางองค์กรไม่ได้มีการลดค่าจ้างไม่ได้ลดเงินเดือนเลยนั่นแปลว่าช่วง 2-3 เดือนนี้พนักงานยังคงได้ค่าจ้างได้เงินเดือนในอัตราเท่าเดิม นะฮะแต่ทำไมบางคนมีแรงจูงใจมากบางคนถึงหมดแรงทั้งๆที่นั่งทำงานอยู่ที่บ้านก็น่าจะสบายคำตอบก็คือ recognition นี่แหละฮะ Manager บางคนนะครับเรียกว่าไม่ได้ตามงานนะครับแต่เป็นเจตนาที่ดีก็คือเช้ามาก็มีทักทายอาจจะเป็นข้อความอาจจะเป็นการประชุมทุกเช้าช่วงเย็นก่อนเลิกงานก็ทักทายถามทุกสุขกันหรืออาจจะประชุมร่วมกันทั้งทีมเป็นผ่านเรื่องของ video conference กันไปเลยเพื่อทำให้พนักงานรู้สึกว่าเขายังคงอยู่ในส่วนหนึ่งของทีมเขายังมีสายใยโยงใยกันอยู่ในทีมงานไม่ได้ทิ้งเขาไป เพราะฉะนั้นนี่คือความสำคัญของคำว่า recognition ก็เลยเป็นจุดหนึ่งที่พยายามจะบอกท่านผู้ฟังว่าเราอย่าเพิ่งไปให้ความสำคัญกับเรื่องของค่าจ้างเงินเดือนมากนักในช่วงนี้บางคนมีการลดเงินเดือนกันไปด้วยซ้ำนะครับเพราะฉะนั้นการที่จะสร้างความแตกต่างระหว่างคนที่ทำงานที่บ้านกับคนที่ทำงานที่โรงงานเนี่ยตอนนี้ผมว่าเป็นช่วงเวลาของการช่วยเหลือกันเพื่อให้บริษัทรอดพนักงานรอดอนาคตจะได้อยู่รอดไปด้วยกันเพราะฉะนั้นถ้าช่วงนี้หลุดไปได้แล้วอนาคตข้างหน้านั่นแหละครับ HR จะต้องเก็บสิ่งเหล่านี้มาเป็นการบ้านแล้วคงต้องมานั่งออกแบบระบบค่าตอบแทนของท่านใหม่ในช่วงอนาคตข้างหน้าถ้าบริบทของการทำงานเปลี่ยนแปลงไปนะครับก็ฝากประเด็นวันนี้ไว้เท่านี้นะครับพบกันใหม่ในครั้งหน้านะครับขอบคุณครับ